เจียงลูกชิ้นปลาค่ะ ใครเคยเข้าไปกินร้านนี้บ้างไหมคะ เราเคยกินตั้งแต่สมัยเรียนเลย สาขาแรกที่เราไปกินนะคะ ก็คือสาขาเซียร์รังสิตค่ะ ตอนนั้นก็คือแบบตกใจกับถ้วยชามของเขาคือมันสีเขียวโดนใจมาก มันแปลกหูแปลกตามากเลยค่ะ ตอนนั้นอะไม่ใช่แค่เรื่องสีภาชนะที่แปลกตานะคะ รสชาติอาหารเขาก็ดีค่ะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นปลา รู้สึกว่ามันคาวนะคะ แต่มากินร้านเจียงเนี่ยลูกชิ้นปลาไม่คาวเลยค่ะ และที่สำคัญคือมันเด้งด้วย รู้สึกเหมือนได้กินเนื้อปลาจริงๆอะค่ะ วันนี้คุณแม่กินเส้นเล็กต้มยำ คือจะบอกว่าเส้นเล็กต้มยำเส้นเล็กเหนียวนุ่มมาก ชอบ texture เส้นเล็กที่นี่มากเลยค่ะ ส่วนเรานั้นก็คือเมนูแบบ signature ของทางร้าน ก็คือเป็นเย็นตาโฟ คุณแม่เขาแต่งตัวเหมือนแบบมากินเจียงเลยนะ ใส่เสื้อสีเขียวมาพร้อมจานเขียวเลยค่ะ จริง ๆ คือวันนี้ไม่ได้มี plan จะมากินเจียงนะคะ มันบังเอิญพอดีอะค่ะ วันนี้สาขาที่เรากินนะคะ ก็เป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ตอนโควิดอะคนไม่มีเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งเข้าไปนั่งกินคนเดียวค่ะ แต่ช่วงนี้คนก็เริ่มเยอะเริ่มเต็มแล้วนะคะ ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลาหือกล้วยอะไรพวกเนี้ยก็แนะนำเจียงค่ะ จานสีเขียวเหนียวซับมากแม่